มาครับพี่น้องมากินนำกันครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยสิพาพี่น้องมาเล่นทุ่งนาจ้ะพี่น้อง มาเล่นทุ่งนาอ่า ป้านายเตยเด้อจ้า อันนี้กับควายเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงควายไว้อยู่ทุ่งนาจ้ะพี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งนาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมางุ้มบักหอยจ้า งุ้มบักหอยเชอรี่ไปก้อยกินเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาจ้า อันนี้ก็นาเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องนี่เถียงนาเพิ่นจ้า เพิ่นก็สินอนนากันซุมื้อจ้ะพี่น้องเลี้ยงไก่ แอปเปิลก็เคย <coughs> อัน มาหลายเทื่อแล้วจ้ะแต่ว่าลงคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ นายเต้ย
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้นายเต้ยสิมางุ้มบักหอยสู่พี่น้องคุณ คุณย่าทำอะไรคะ
คุณย่าสิหาข้าวกิน
คุณย่ากำลังสิกินข้าวจ้ะพี่น้อง
กำลังสิกินข้าวจ้า
มีหลานน้อยด้วยอยู่ในโอ่งจ้ะ
เอาใส่องค์ไว้พี่น้องมันงาม
เอาคือเล่นในโอ่งยังสั่นลูก
อืม
หลานน้อยอยู่ในโอ่งจ้ะพี่น้องมึงพูดนะ มันดื้อหลายเพิ่นเลยขังไว้ในโอ่ง
ค่ะ
มันอยู่ใกล้หัวยังมันแบบตกน้ำไหมครับพี่น้องเอาไว้จังซี่แหละครับ
โอ้ร้องไห้แล้วอย่าออกมาละ คุณย่าเฮ็ดเถียงนาใหม่จ้ะพี่น้อง อะอันนี้เถียงนาน้อยใหม่เด้อจ้ะนี่อุ้ยเป็นแต่นอนเย็นดีดีจ้ะ
ค่ะ
เจียมมือขึ้นนี่ละ
หัวจะเฮ็ดบอกคุณปู่
แล้วมันก็นอนมือขึ้น
อ๋อหัวแต่นอนเมื่อคืนนี่บ่จ้าโอ้ยคุณ นี่หมองนอนคุณย่าเด้อจ้ายามมื้อคืนเพิ่นก็นอนนี่จ้ะพี่น้องกลางมุ้งกลางหยังจ้ะ นอนเย็นสบาย
ถ้ามันบูด
ก็สิ มีอันคอกไก่จ้ะพี่น้องนะ อยู่แบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาก็อยู่กันจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้อง นอนทุ่งนาเย็นสบายคือหยังนี่จ้ะพี่น้องตอนนี้อากาศ
เงียบดีครับ
หน้าร้อนเนาะจ้ะเงียบ พาพี่น้องไปเบิ่งไก่จากข้าวก่อนจ้ะ อันอีหยังเนี่ยไก่ขังไว้บ่จ้ะเนี่ย
ทั้งให้เพิ่นสิมาเอา
อ๋อเพิ่นสิมาเอาบ่จ้ะ อัน คุณย่าแล้วขายไก่พร้อมจ้ะพี่น้อง
นี่หยังล่ะ
เพิ่นบ่ได้บอก
เต้ย ยายลืมเอาอันนั่นให้มึงนะเต้ย อย่าง
นายเต้ยจะลงงุมตอนไหนคะ
จะน้อยอะไรครับ
โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันตอนงุมเนาะจ้า
ครับ
บักหอยก็อืดอืดจ้ะพี่น้อง หอยเชอรี่อืดบ่เจ้าของ
อึดอยู่อึดอยู่ครับ
อืดอยู่จ้ะพี่น้อง
ก็บ่อึดดอกเอาย่ามมื้อคืนเพราะว่าย่ามคืนมันฟู
ถ้ายามมื้อคืนเพิ่นมาไต่มันสิขึ้นไหมจ้ะพี่น้อง
มาไต่บ่ใช่เอาแนวตักเอาเลยไหมครับ
นี่จ้ะตอนนี้ได้ส่ำนี้จ้ะมันอืดอีหลี สิได้ก้อยบ่น้อนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิคันบ่ได้น้องนี่สิไปอีกน้องหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยกให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ได้บ่จ้า
ได้อยู่พี่น้องสี่หน่วย
ได้สี่หน่วยจ้าหอยอันหายากยากจะบักหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง
หอยก็ยังอึดอยู่ครับพี่น้องบ่หอยเชอรี่
เพิ่นบอกว่าให้มาไต่ยามมื้อคืนจ้า
แม่ย่างคือมันฟูตัว
ถ้ายามมื้อคืนมันสิฟูจ้า
ใส่แล้วบ่สิ ใส่แล้วบ่สินี่แหละครับพี่น้องแนวส่วนบ่สิเอาส่วนเอาตักเอา บ่ว่ากันเลยแต่น้ำตามจริงมันก็บ่ มีอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าบ่ฟูซื่อ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเนาะจ้าว่าสิได้บ่จ้ะพี่น้อง
ครับผม แล้วซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
นี่จ้ะพี่น้องได้ส่ำนี้พ่อก้อยจ้ะพี่น้อง
ก็ไปแล้วครับผม
มาเทใส่กระคูให้พี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ
ครับ
<laughs> เออคุณย่าคุณ
เอาละครับพี่น้องเนาะบ่หอย
จ้าคุณย่าบอกให้เอาเอาหน่วยบักหอยขึ้นโชว์จ้ะ
ครับ
นี่จ้ะ โอเคจ้ะพี่น้องเฮาก็เทใส่กระคุได้จ้ะ โอเคเราก็จะไปก้อยกินได้จ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิไปต้มก่อนเนาะจ้าแล้วก็ก้อยจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
เอาไปหลอกลวงก่อนครับพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็มาก้อยบักหอยกันเลยจ้ามาเบิ่งวิธีก้อยจ้ะพี่น้อง มาเลยจ้า อันดับแรกเราก็ใส่หอยลงไปก่อนนะจ้ะพี่น้อง อันนี้หอยต้มแล้วเด้อจ้า ต้มแล้วก็ซอยแล้วนะจ้า แอปเปิลกับบ่ได้ซอยตอนหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ พริกจ้าใส่พริกเนาะจ้า ก็สิบ่เผ็ดหลายจ้ะพี่น้องส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ สิมีพริกซอยจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยแค่นี้เลยจ้ะ แล้วก็ปลาร้าจ้า ช้อนหนึ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็น้ำปลาน้ำจ้า น้ำปลา ชูรสจ้า น้ำปลาชูรส แล้วก็ ข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง ใส่ไปเลย แล้วก็มีหยวกกล้วยนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้สิก้อยหอยใส่หยวกกล้วยจ้า
ปีกล้วย
บ่ปีกกล้วยบ่
แม่นบ่เอิ้นหยวกเด้
อ๋อปีกกล้วยจ้ะพี่น้องว่าผิดบ่แม่นหยวกแล้วจ้ะปีก โอ้ยเสียงรถกระดังจ้ะพี่น้อง หอมไม่ต้องใส่หมดเนาะ ใช่ไหมคุณ
บ่ใส่เบิดก็ได้
มันแซ่บอ่ะ
แล้วแต่บ่ใส่เบิดก็ได้
ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องตามนี้เตยบอกจ้ะ วันนี้เฮาก็คนจ้ะพี่น้อง สิได้เติมอีกอยู่ได้จ้ะนี่มันเป็นแห้งๆจังเลยจ้ะ เดี๋ยวเราเติมปลาร้าไปอีกจ้ะพี่น้องอีกช้อนนึง
ครับใส่ปลาแดกอีกครับ
บักนาวจ้ะคุณขา มะนาวนั้นจะใส่ลงไปเลย คนก่อนจ้ะพี่น้องขาดเหลืออีกอย่างเราค่อยเติมเนาะจ้ะ ซิมก่อนจ้ะพี่น้องเอาตัวเองชิม เป็นยังไง
แซ่บอยู่ครับ
นายเต้ยบอกว่าแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เป็นแต่แซ่บแล้วจ้ะบัดนี้เฮาก็ไปกินกันได้เลยจ้ะพี่น้อง
ครับผม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยสิพาพี่น้องมากินก้อยบักหอยเชอรี่เด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผมไปหามาครับพี่น้องหามาจากห้วยบ่ละน้ำแม่ป้าบ่ละครับพี่น้อง
ผักของเฮาก็สิมีบักแตงแล้วก็ ผักหอมป้อมสลัดแล้วก็ใบชะพูใบผักอีเลิศจ้ะพี่น้อง
ครับผม
แล้วก็มะระขี้นกจ้า
ครับผม
ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วก็ อย่าข้ามโฆษณาของ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยเด้อจ้าฝากในเด้อจ้าพี่น้อง
มาครับพี่น้อง
ฝากในเด้อจ้า
มากินนำกันครับผม
เอา ช้อนเขาไปไหน
อ๋อ
มื้อนี้กินกับข้าวเจ้าแม่พี่น้องเบิ่งดูมันสิเข้ากันบ่จ้า
มาครับพี่น้องมากินนำกันครับผม
หิวข้าวคักจ้ะพี่น้อง
ข้าวเที่ยงตัวพี่น้องบัดนี้ของง่ายเป็นข้าวเที่ยงครับ
กินแปลกๆเนาะจากก้อยหอยเชอรี่กับข้าวเจ้าวันนี้ไหมจ้ะพี่น้อง
ที่กิน ข้าวหลามเหนียวมันก็เพิ่นกินมาอยู่เด้อครับพี่น้องเอาจากข้าวหลามเหนียว
ผู้ใหญ่คะ
มีเห็นแล้ว อ้ายของมื้อนี้ก็กินไหมครับพี่น้องเพิ่นนี่ก็กินอยู่เด้เขาเจ้าข้าวหลามเหนียว อ้ำหมูมื้อนี้เขาเอากินอยู่เด้
จากแอปเปิลมาเคยกิน น่าจะพี่น้อง นี่ ห่อเอารสจะพี่น้อง เผ็ดไหมครับคุณ
อืม
เดี๋ยวตัดถึกโดนพริกนะ
ครับ
อืมเข้ากันกับ ห่อห่อทั้งหมด
จับอยู่ครับพี่น้อง เป็นครึมๆครับพี่น้องเมื่อยังฝนตกเห็นไหมครับ
อืมขี้ปลามันกำลังอันนี้แล้ว
จะฟ้านะครับ ก็เริ่มตั้งเข้ามากครับพี่น้อง ผมยันมุมมืออยู่ดอก มันตกลงมา ยามนี้ก็ยามฝนเนาะพี่น้อง
ยามนี้ยามฝนจ้ะพี่น้อง อืม
บางบางบางพื้นพื้นที่มันก็จะเอาบุญไฟได้อยู่ดอกตรงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับยามนี้เดือนหกพี่น้อง เกิดบ่ได้โลกบ่หลายก็สิคือว่าหั่นล่ะ คือมื้อนี้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากครับพี่น้อง
อืม บ่เข้ากันไปเลยจ้ะ ก้อยหอยกับอัน
ครับน้องเธอ
กับอันบักมะระจ้ะ อือกินบักเลยนะบ่เข้าจ้ะ
ทำไมไม่กินอ้วกกินกับคนกับแก้วตัวพี่น้องปักใจ
บ่แม่น
เพิ่นสิลวกสิครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นลวกก็ได้ครับพี่น้อง
มา บ่ลวกก็ได้แล้วแต่คนมัก
เห็น แม่นครับ
เจ้าส่วนมากคนก็ลวกสมัยก่อน
แม่นส่วนส่วนหลายเพิ่นเพิ่นเพิ่นหั้นลวกไหมครับพี่น้อง ลวกบัดนี้ส่วนมากเพิ่นสิเห็นเพิ่นสิกินกับป่นกับแจ่วไปจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่ามันเข้ากันดี บัดนี้
คุณยายอั่น โอ้ยายนายเตยเด้อจ้ะบ้านยายนายเตยเนี่ยเลาไปอั่นกรุงเทพบ่เจ้าของ
ครับแล้วไปอยู่กรุงเทพครับพี่น้อง
เพราะว่าหลานเลาอั่นไปเรียนเนาะแล้วก็เลยบ่มีหมู่ลูกเลยเลยเอาเออลูกอั่น ลูกเลาเลยเอาไปอยู่นำจ้ะ
ครับเพิ่นไปซื้อเรือน
คือว่าเพิ่นสิมาดอกเจ้าของ
สิมาอยู่ดอกครับพี่น้องหลานสิเปิดโรงเรียนครับพี่น้องบ่ได้สิได้มา เพราะเพราะว่าหลานก็เรียนอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหมครับพี่น้อง
อ๋อ อ๋อ
เรียนอยู่นี่อยู่ คำเสียนนี่แหมครับหลานน้อยผู้น้อยแต่ว่าผู้ใหญ่นี่เรียนจบแล้วล่ะครับพี่น้องไปเฮ็ดงานแล้ว หลานสองคนลูกอาวครับ
อืม
แต่ว่าเพิ่นได้แต่แต่ผู้หญิงเบิด โอ้โอ้ผู้ชายเบิดครับพี่น้องมีแต่ผู้หญิง ว่าว่าผู้ชายเพิ่นบ่ได้แหมครับ หลานเปิดโรงเรียนแล้วมันก็ได้ขึ้นมาดอกครับพี่น้อง
อืม แซ่บคักจ้ะพี่น้อง อร่อยไหมคะ
นี่คือ
ฝีมือ แอปเปิ้ล ชาแนล
แซ่บดีอยู่ครับพี่น้อง
ใช้หยวกกล้วยก็แซ่บอยู่เนาะ
แม่นไปใส่จั่งซี้ล่ะครับ
อืม ทาดกันเลยพี่น้อง
ตัดก็บ่ไปมีขาเด้พี่น้อง เพิ่นต้องไปสู้แหนมแต่สิแล่นแหม
จับเบาๆค่ะคุณมันจะได้ไม่วิ่ง
บ่ยากปานใดครับพี่น้องพอกินอยู่ครับ
บักหอยอั่นอยู่หม้องนี้มันบ่หยาบดอกมันเพิ่งอันนี้เนาะ
แม่นอยู่ครับ
บางอันมันสิหยาบแบบพี่น้องหยาบแบบมันแก่เนาะ มันอยู่หลายปีแล้วเนาะ มันอายุหลายปี
ครับ กระดูกก็สิหยาบแต่ว่าคนนี่บ่แม่นเด้อครับพี่น้องบ่แม่นคักแล้วไอ้เพิ่นว่าเฒ่าหนังหยาบหนังหยาบบ่แม่นเด้อมันเฒ่ามาเด้อหนังพลอยเด้อพี่น้อง
<laughs>
แต่ส่วนนั้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็บ่ได้แม่นครับพี่น้องมันจะเป็นบาดเป็นแผล
กระดูกกระดูกจ้าแม่นอยู่ดอก
ผมเรียนแล้วนี่เฮ็ดยาผมนี่แหละครับ
ทุนหยังกะบาทเนาะแม่นอยู่ดอก
อืมส่วนหยังก็บาดหังเฒ่ามาได้หังหนังพลอยบ่แม่นเฒ่าหนังหยาบเด้อครับพี่น้อง
<laughs> จ้ะจ้ะจ้ะเลิศ <laughs> เลิศแล้วพี่น้องละ
สิว่าอีเฒ่าหนังหยาบบ่แม่นเด้อหั่นนะ
เท่าหนังเหนียวดีว่า
เฒ่าหนังพลอย
แซ่บดีอยู่ ใส่หยวกกล้วยเข้าท่าอยู่จ้ะพี่น้องแซ่บดีจ้ะไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องทางบ้านนายเตยเพิ่นสิใส่หยวกกล้วยจ้ะ
แม่นครับ ก็ซุ่มเห็นหาลังเจียมก็ใส่
หยวกกล้วยเฮืออั่นเออหยวกเนาะ
โอ้ปีปี
เออปีมันจ้ะบ่แม่นหยวกเด้อจ้ะใส่ปีเด้อจ้ะพี่น้อง
ปีกล้วยพี่น้องบ่แม่นใส่เดียนเด้พี่น้องใส่ปีเดียนบ่เอาใส่เอาใส่ปี
แต่ละบ้านก็เฮ็ดอาหารบ่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
แดดออกมาแล้วจ้ะอากาศก็ร้อนคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ดีอยู่เราไปหาหอยอั่นแต่เช้าเนาะเจ้าของ
ครับ
เพราะฉะนั้นนั้นเปิดแดดจ้ะบอกหอยก็หายากให้เนาะมันต้องไต่เอายามมื้อคืนเนาะเจ้าของยาว่าเนาะ
มันไม่ป่าแล้วว่าเจ้ายามมื้อคืน
จ้ะป้านายเตยน่ะแอปเปิลต้องเอิ้นย่าเด้อจ้ะเพราะว่านาเลาจ้ะก็ไปหาบักหอยอยู่นาเลาเลาบอกว่าให้มาไต่เอายามมื้อคืน
ครับยามมื้อคืนมันสิฟูตัวครับพี่น้อง
มันจะฟูบ่เจ้าของ
ครับมันสิฟูอลังคือจังจังเจียมันบ่คือจังจังมันตายแล้วนี่ล่ะ
บ่
ไปจังซั่นล่ะบัดนี้มันสิเอาแนวตักต้นเอาเลย
จ้ะ
เอาไปลงวัดน้ำบ่ให้อันนี้มันนอนมันฟูตัวเอาไง
เขาเริ่มอิ่มแล้วนะคะ
ครับ
แอปเปิลก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องนายเต้ยสู้ๆเออออกมาให้ใกล้มาแล้วล่ะแต่บอกแซ่บดีอยู่
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บอีหลีเพราะใส่หยวกกล้วยเนาะ
งาน
เป็นแซ่บๆ
ที่บ้านเราไม่ได้เฮ็ดจังซี่หรอกครับพี่น้อง
ก็เข้ากันอยู่จ้ะข้าวเหนียวกับอันโอ้ข้าวเจ้ากับอันบักกล้วยบักหอยเชอรี่
จะซุ่มเฮ็ดมันก็เอาใส่เด้อครับพี่น้องปีกล้วยอย่าว่าแต่หยวกมันหยวกกล้วยปีกล้วย
อืมปีกล้วยแอปเปิลเอิ้นแต่หยวกกล้วย
ก็หยวกนั่นคือเอาต้นมันข้างในหั่นน่ะ
อ๋อบ่อ๋อๆจ้ะๆอ๋อปีก็ปีเนาะต่างหาก
หยวก คือว่าตัดเอาต้นมันเลยหยวก แม่น บ่แม่นเดือนปี
จ้ะๆๆ <laughs>
ยังปุดๆดีๆครับพี่น้อง
อิ่มอยู่บ่คะข้าวเจ้า
อิ่มอยู่ครับ
อ่า โอเคจ้ะพี่น้องก็เหลือบ่หลายเจ้าของเนี่ยเอ้าให้มันหมดแล้วหยิบให้ มันจะได้หมดอืม อืม กินช่วยนายเตยก่อนจ้ะ อืมหมดแล้วจ้ะอืม อืมอืม อืม มันหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ต้องจงไว้
ครับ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 พี่น้อง
อ๋อหมากอันนี้ก็มีอยู่ดอก
อยู่ตัวแล้วครับพี่น้องโอเคครับผม
โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ Apple Channel กับนายเตยกะลาไปก่อนได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของ Apple Channel เด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ